วิเคราะห์ข่าวเข้มจับประเด็นข่าวข้นกับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม
เรื่องคดีอภิสิทธิ์หนีทหารเนี่ยพูดกันมานานแล้วล่ะครับและที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยก็ไม่รู้เพราะว่าคดีที่อภิสิทธิ์ไปฟ้องจตุพรว่าหมิ่นประมาทในเรื่องหนีทหารกำลังจะมีคำพิพากษาตัดสินขึ้นมาหรือเปล่าจึงได้ขุดเอาเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้งเพื่อจะช่วยจตุพรแต่ที่แน่ๆล่ะครับเมื่อกระทรวงกลาโหมโดยรัฐมนตรีว่าการออกมาเล่นเองทางฝั่งของประชาธิปัตย์ก็ออกมาแจกแจงโชว์หลักฐานเพื่อไทยก็ตอบโต้กลับว่าหลักฐานที่ว่านั้นเป็นหลักฐานปลอมผมว่าอย่างนี้ได้ไหมครับเรื่องนี้อย่าโต้กันไปอย่าโต้กันมาว่ากันในเรื่องทางกฎหมายเลยครับถ้าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เอามาแฉเป็นหลักฐานปลอมอภิสิทธิ์ทำความผิดจริงแจ้งความจับดำเนินคดีและพิสูจน์ได้ง่ายครับเพราะหลักฐานเป็นพยานเอกสารอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหากโดนคดีนี้หากต้องโทษจำคุกก็อยากจะดูสักทีว่าจะหนีคดีไปแบบทักษิณชินวัตรหรือไม่สนธิยานชื่นไทยในธรรมรายงานครับ